สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปเนี่ยผมมีเครื่องมือตัวใหม่มารีวิวให้ชมกัน จะเป็นเครื่องเป่าลมดูดฝุ่น หรือเรียกง่ายๆคือ blower นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ iMAX นะครับ เบื้องต้นเราไปดูสเปคของสินค้าตัวนี้กันก่อน สองร้อยสามสิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ กำลังไฟ เก้าร้อย วัตต์ ถือว่าแรงมากนะ ความเร็วสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบต่อนาที มาแกะดูว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้าง ส่วนแรกเลยจะเป็นคู่มือนะ คู่มือก็เป็นคู่มือภาษาไทย อ่านง่ายเข้าใจง่ายนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงค่อนข้างเยอะนะ ยังไงเราอาจจะต้องใช้คู่มือก่อนในเบื้องต้น จะได้รู้ว่าไอ้ตัวไหนต่อตัวไหนนะครับ accessory ค่อนข้างเยอะ มีใบรับประกัน หนึ่ง ปี ให้แปลงถ่านมา สอง ชิ้นด้วยกัน ซึ่งดีมาก เราไม่ต้องได้หาซื้อเพิ่มเติมนะครับ อันถัดมาก็จะเป็นนี่ครับ ถุงสำหรับใส่ฝุ่นไซส์ใหญ่มาก หกสิบ ลิตรนะครับ ใช้กันแบบว่ายาวเลยแหละ ดูดกันเพลินนะครับ ถ้าหากว่ามันเต็มเราก็สามารถเทออกด้านข้างได้ มียางสำหรับเป่าลมให้หนึ่งชิ้น ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สายอ่อนสำหรับเอาไว้ต่อเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะ งานดีนะผมว่างานดูหนาดีใช้ได้ มีหัวมาให้สองแบบแบบตัวที่ก็จะเป็นกว้างๆลักษณะแบบนี้ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นหัวแบบแคบเอาไว้ดูดตามซอกตามมุม มาดูพระเอกของงานนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ blower ของทาง iMAX ตัวค่อนข้างจะใหญ่นะ มาในสีส้มดำนะ งานก็ถือว่าโอเคนะครับ ดูเรียบร้อยดี ส่วนนี้ก็สเปคด้านข้างตัวเครื่อง ตรงนี้มีให้เราสำหรับเอาไว้เปลี่ยนถ่าน แปลงถ่านนะที่เขาแถมมาให้ ก็ใช้ไขควงแบนหมุนออกมาก็ได้แล้ว สวิตช์จะอยู่ด้านบนนะครับ มียางกันฝุ่นให้เรียบร้อย ส่วนด้านข้างจะเป็นตัวปรับรอบหมุนตั้งแต่ หกพัน รอบจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบ ส่วนสวิตช์ตัวนี้อย่าเข้าใจผิดนะครับ มันไม่ใช่สวิตช์สำหรับกดปิดเปิดนะ แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นตัวล็อกเอาไว้ให้เรา หมุนด้ามมัน เพราะด้ามมันสามารถหมุนได้ เก้าสิบ องศา เวลาเราจะหมุนกลับคืนก็บีบขึ้น หมุนมาแล้วก็ปล่อยมันก็ล็อกนะฮะ งานดูแข็งแรงดีใช้ได้เลยล่ะ มาดูส่วนปลั๊กบ้างนะครับ สายไฟปลั๊กไฟถือว่าโอเคนะครับ ทำออกมาได้ดี ตัวเนี้ยในส่วนหัวตรงนี้จะไว้ดูด ตรงนี้จะไว้เป่านะ เราก็จะใช้หลอดยางที่เขาแถมมาเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้ อันนี้จะไว้เป่า พอเสียบเรียบร้อย เราก็ทำการหันด้ามนะครับ ด้ามจับให้มาทางด้านนี้ เวลาใช้งานมันก็จะง่ายหน่อย เดี๋ยวไปลองใช้งานกันดูครับ หลังจากที่เราไปเป่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี accessory หรือว่าส่วนที่เอามาไว้ต่อแค่ตัวเดียวก็คือตัวเนี้ย แต่ถ้าเป็นงานดูดเนี่ยมันจะมี accessory หรือว่ามีตัวต่อค่อนข้างเยอะมากนะครับ อันแรกเลยก็จะเป็นนี่ครับสายอ่อน แล้วก็มีหัวต่อประเภทต่างๆ รวมไปถึงถุงสำหรับเก็บฝุ่น ก็จะใช้ในเรื่องของการดูดทั้งหมดนะครับ วิดีโอสาธิตทั้งหมดในคลิปวิดีโอก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการใช้งานแค่นั้นเอง จริงๆมันใช้งานได้อีกหลากหลายประเภทมาก แล้วแต่เราจะเอาไปปรับใช้นะครับ หลังจากที่ใช้งาน blower หรือว่าเครื่องเป่าลมดูดฝุ่นตัวนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่ชอบอย่างแรกเลยก็คือความแรงของ blower ตัวนี้ถือว่าแรงมาก เพราะปกติทั่วไป blower ที่มีขายตามท้องตลาดก็จะอยู่ตั้งแต่ สี่ร้อย วัตต์ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย จนถึง แปดร้อย วัตต์ แต่ตัวเนี้ยโดดมาที่ เก้าร้อย วัตต์เลย ก็ถือว่าแรงสุดๆเหมือนกัน ส่วนข้อถัดมาที่ชอบนะก็คือ accessory หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงที่ให้มานะค่อนข้างเยอะมาก ครอบคลุมแล้วก็ครบถ้วนในเรื่องการใช้งานนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการดูดนะ ข้อสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือสินค้าตัวเนี้ยมีการรับประกันถึง หนึ่ง ปีเต็ม น้ำหนักอาจจะเยอะกว่า blower ทั่วๆไปนิดหนึ่ง แต่แลกมาด้วยความแรงในการเป่าและการดูดก็ถือว่าโอเคนะครับ ยอมรับได้ ถ้าไหนสนใจเดี๋ยวผมแปะช่องทางหรือว่าลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ให้ หรือท่านอาจจะใช้วิธีการพิมพ์ค้นหาใน Shopee Lazada หรือออนไลน์อื่นๆก็ได้นะ ใส่ชื่อเข้าไปว่าเครื่องเป่าลมดูดฝุ่น iMax ใส่ชื่อรุ่นเข้าไปกดค้นหานะครับ เอามารีวิวให้ชมกันครับสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือดีๆจาก iMax ชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ที่สำคัญฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยติ๊งๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ